ทางสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ค่ะ ได้มีการติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมกับมีการนำเครื่องจักรเครื่องมือไปติดตั้งตามจุดเสี่ยงจำนวน สี่สิบแปด จุด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันการเกิดอุทกภัยในพื้นที่ค่ะ
สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ลงพื้นที่ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำมูลอย่างใกล้ชิดในช่วงฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเฉพาะที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตย อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งถือเป็นจุดสำคัญในการประเมินปริมาณน้ำและแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำ โดยนายวุฒิชัยศรีทอง ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด กล่าวว่า ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะอยู่ในช่วงกลางฤดูฝน แต่ระดับน้ำยังอยู่ในระดับปกติ แต่เพื่อความไม่ประมาท ได้มีการเฝ้าระวัง โดยได้นำ แปด มาตรการรองรับฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาปรับใช้อย่างเคร่งครัด อาทิการแจ้งเตือนประชาชน การประชาสัมพันธ์ การปรับเกณฑ์ระดับน้ำในพื้นที่รับผิดชอบ ห้า จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี อำนาจเจริญ ยโสธร มุกดาหาร และนครพนม มีพื้นที่เสี่ยงรวม หนึ่งร้อยแปด จุด ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีมีจุดเสี่ยงอยู่จำนวน สี่สิบแปด จุด โดยได้ติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์ไว้พร้อมแล้ว
อย่างอุบลราชธานีเราเองนะครับก็จะมีอยู่ สี่สิบแปด จุดนะครับเราติดตั้งป้ายประชาสัมพันธ์นะแจ้งเตือนอย่าง เอ็ม เจ็ด เนี่ยบริเวณที่เราอยู่ตรงนี้นี่คือสถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด นะครับอำเภอเมืองอุบลราชธานีเนี่ยจะเห็นว่าธงต่างๆนะครับถ้าภาวะปกติเนี่ยเราจะติดธงสีเขียวนะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเข้าสู่ภาวะที่ต้องเฝ้าระวังนะครับก็จะเป็นธงสีเหลืองแล้วถ้าวิกฤตคือที่ระดับน้ำที่หนึ่งร้อยสิบสองเมตรรทกเนี่ยครับจะติดเป็นธงสีแดงนะครับจะเห็นว่าเราให้ความสำคัญกับมาตรการนี้เป็นอย่างมากเนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่เกิดพายุฝนนะครับ
นอกจากการประชาสัมพันธ์แล้ว ยังมีการติดตามจากระบบโทรมาตรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และรายงานให้ประชาชนทราบในหลายช่องทาง ทั้งสื่อโซเชียล สื่อโทรทัศน์ และสื่อวิทยุ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบเป็นระยะ เพื่อวางแผนรับมือ โดยได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนมีการปรับเกณฑ์ระดับน้ำ ไม่ให้เกินเกณฑ์ควบคุม อยู่ที่ร้อยละ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
รวมถึงในแม่น้ำสายสำคัญนะครับของสำนักเจ็ดไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงแม่น้ำชีแม่น้ำมูลนะครับเนี่ยเราทำการรักษาระดับน้ำนะครับโดยประชุมนะครับบูรณาการร่วมกับสำนักต้นน้ำของสำนักหกนะครับก็คือแม่น้ำชีนะครับแล้วก็ต้นน้ำของสำนักแปดก็คือแม่น้ำมูลนะครับทำการรักษาระดับน้ำนะครับมีกติการ่วมกันว่ารักษาระดับน้ำให้อยู่ประมาณไม่เกิน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเห็นว่าเราดำเนินการมาตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภานะครับจนขณะนี้เนี่ยช่วงเรียกว่าช่วงปลายของเดือนสิงหาคมนะครับ ค่าเฉลี่ยของระดับน้ำนี่ก็อยู่ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสายมูลและสายชี
ล่าสุดระดับน้ำที่สถานี เอ็ม เจ็ด อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวังยังไม่ถึงภาวะวิกฤตแต่มีแนวโน้มผันผวนตามปริมาณฝนที่ตกในพื้นที่ตอนบนซึ่งสำนักงานชลประทานที่เจ็ดได้จัดเจ้าหน้าที่ลงสำรวจเสริมแนวคันกั้นน้ำและเตรียมเครื่องจักรกลพร้อมใช้งานแล้วกว่าหนึ่งร้อยเครื่องและเครื่องผลักดันน้ำอีกกว่าหนึ่งร้อยเครื่อง อย่างไรก็ตามสำนักงานชลประทานที่เจ็ดยืนยันยังเดินหน้าติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนอย่างเต็มความสามารถและขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์จากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดในช่วงนี้ไว้ด้วยหรือสามารถโทรสายด่วน หนึ่งสี่หกศูนย์ สุประวัติเภสัชชาถ่ายภาพอรุณเชิญทองทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงาน